ทุกคนตอนนี้ถึงกองถ่ายแล้วนะครับ นี่ วันนี้เขานัดกองกัน เสื้อผ้าดารา วันนี้ผู้จัดวันนี้ผู้จัดการยังไม่ตื่น วันนี้ผู้จัดการยังไม่ตื่นมีแต่บอดี้การ์ดมาด้วย เดี๋ยวเราต้องเอาไก่อะ ไก่ย่าง อันนี้อะไรอะเบียร์
กระเป๋าเบียร์เอง
อ่ะเป๋าเสื้อผ้าลูก ทุกคนซื้อไก่ย่างมา มาให้พี่ๆ แบ่งกันไป นิดๆหน่อยๆ วันนี้พี่ดิวมีไก่ย่างด้วยทุกคน วันนี้เป็นผู้จัดการเอง ถือเอง ไม่เราเป็นเราเป็นนักแสดงหน้าใหม่เราก็ต้องอย่างนี้แหละทำเองทุกอย่าง มาตั้งแต่กี่โมง ปื๊ดได้นอนไปล่ะ อ่า พี่เป้าอันเนี้ยซื้อไก่ย่างมาฝาก
อุ้ยขอบพระคุณหลายๆ
เอาไป
ลูกรับ
เอามาพี่ก็ได้
พี่ที่ครัวก็ได้พี่ดิพี่ดิวเดี๋ยวเอาเสื้อวางก่อนจ้ะ
โอเค สวัสดีครับ น้องก้อยชาลินี เดี๋ยวพี่ดิวกินข้าวที่กองถ่ายก่อนทุกคน สวัสดีครับ แวะ อันแวะซื้อไก่ย่างกันเลยสาดหน่อย ไก่ย่างผ่านมามันเป็นตาแสบครับ ทุกคนน้องเน็กครับ
ครับผมสวัสดีครับ
นี่ แล้วก็คุณแม่
ว้าคุณแม่วะสวัสดีค่ะ
คุณแม่ร่างส่ง
คุณแม่ลังส่ง
กินไก่ค่ะ
กินน้ำกันครับ
เอาเลยจ้ะ
เอาเลยครับ
โอ้
กินแล้วเรียบร้อย
กินมาแล้ว อยู่ตามสบายเด้อ
โอเค เน็กกินแล้วเหรอ
เรียบร้อยแล้วครับมาหอดถ้วยคนแรกเลยครับ
อ๋อ
ด้วย
พี่ดิวสวัสดีครับ
ด้วยคนแรกเลย
สวัสดีครับ อ้าว น้องออฟ นี่ไง เจ้าของวันเกิดเกิดวันเดียวกัน
เขาเกิดวันเดียวกันนะนี่
ออฟกินข้าวยัง
กำลังจะกินกับน้องฟอสกำลังมา
อ๋อหัวตะมาบเหรอ
ครับผมเพิ่งถึงเหมือนกันครับ
ทุกคนน้องออฟสุรพลใครจำได้ ผลงานเพลง
เพราะฮากล่าหนักภาษาครับ
อ่า แล้วก็น้องปอดครับน้องปอดจากมง
น้องหอดบางบาง
นี่เอามากินน้ำน่องก็ได้
บางได้ไหนเนี่ยครับมากินข้าวน้ำกันเด้อครับผม
เอาไอ้ซื้อไก่มาให้กินน้ำกัน
โอ้ขอบคุณครับพี่ดิว
เข้ากองแล้ว
อ๋ออันนี้ถ่ายก่อน
ฉากแรกเหรอ
บรรยากาศในกองก็จะดูวุ่นวายนิดนึงนะครับ
เอาก็เพิ่งมาถึงรถพี่ดิวแน่เลยคันสีดำที่เราได้ถอยหลัง
เขาถ่าย
ถอยหลังถอยหลังเมื่อ
เข้า
ใช่
กี้
อันเดียวกัน
อันนั้นรถออฟเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ รีบกินรีบกินมาเบียร์มากิน
สวัสดีครับ
ทุกคนเดี๋ยวเจอกันนะครับสวัสดีครับ